จำความได้ตอนอายุเท่าไหร่โยมจิ๋ว
จำไม่ได้ 5 ขวบ ไม่รู้ว่าน่าจะได้สัก8 ขวบนะ
8 ขวบเพิ่งจำได้ใช่ไหม ก่อนเข้าอนุบาลจำได้ไหมว่าเรา ใครพาเราไปโรงเรียนอนุบาลครั้งแรกจำลางๆได้ไหม หรือเราเริ่มจำได้ตอนไหนจำว่าเราเริ่มต้นจริงๆเราจำอะไรได้บ้าง เริ่มจำได้ตอนไหนจำอะไรได้บ้าง
จำได้
ตอนนี้นะ
จำได้เป็นตอนตอนไม่ได้
เอาตอนแรกเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจำได้ตอนไหน
จำได้ตอนไปเรียนเขาเรียนโรงเรียนหมอพุทธ
ก่อนนั้นได้ไหมก่อนนั้นว่าใครพาขึ้นบ้านใครพาไปก่อนที่จะมาโรงเรียนอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ส่วนมากเขาจะให้เด็กไปเพิ่มความรู้ก็3 ขวบเพราะว่ามันเริ่มจะเรียนรู้แล้วก่อนหน้านั้นมันจะนึกไม่ได้ สมองมันพัฒนาไม่ทันจะจำอะไรไม่ได้ เขาจึงเริ่มเรียน3 ขวบมันเริ่มเรียนรู้ เริ่มจะค่อยๆจำมาแล้วเก็บข้อมูล
สมัยโรงเรียนไม่มี
ตอนป.1 เลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก่อนป.1 จำได้ไหม
จำได้ตอน5 ขวบ
5 ขวบยังจำได้เห็นไหมก็ประมาณนี้แหละ
แม่อุ้มไปหา
ฮะ
เข้าโรงเรียนหมอพุทธก็โรงเรียนก่อนที่จะเข้าป.1
โรงเรียนเตรียม
โรงเรียนเตรียม น่าจะประมาณนี้
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณปี
ก็6 ขวบ5 ขวบ
4 5
ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่ได้แล้ว แต่พวกเราเต็มที่ได้แค่นี้ไม่สามารถจะกำว่าก่อนที่มาเกิดกับท้องแม่เราไปอยู่ไหนมาจำไม่ได้หรอก ขนาดคลอดยังจำไม่ได้เลย คลอดมา3 ปีก็ยังจำไม่ได้แล้วต้องมาเริ่ม 3-4 ปีมาแล้วเริ่มจำแล้ว ทบทวนไปอ๋อ แต่พุทธเจ้าท่านบอกย้อนบุพเพนิวาสาเจียนไม่ดีสิ้นสุด ออกจากครรภ์นั้นไปอยู่ครรภ์คนนั้นออกจากท้องคนนี้ไปอยู่ท้องคนนั้นโอ้ท่านบอกทำไมมัน มากมายหลาย ชาติหลายภพเหลือเกินน่าเบื่อหน่าย แล้วพอจำได้มันจะจำได้ว่าคนนั้นก็เป็นลูกเราคนนั้นเป็นสามีเราภรรยาเราคนนั้นเป็นแม่เราอ้าวคนนั้นก็เคยผ่าตัดเราคนนั้นเคยไปถอนฟันเราอ้าวพอถอนฟันปีนั้นตอนนี้ก็มาผ่าตานั้นมา มันจะสาวไปอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นมากมายไกลก็ ต่อมา ผู้ที่เห็นว่าความสุขทุกข์ของสัตว์ทั้งหลาย ไม่เกี่ยวกับ เนื่องมาจากเหตุเลยนะว่าตะกี้นี่นะอันที่สามมีความเห็นว่าการกระทำต่างๆของสัตว์ทั้งหลายนั้น ไม่สำเร็จเป็นบาปบุญแต่ประการใดในบาลีสามัญญผลสูตรแสดงไว้ ความว่าผู้มีความเห็นผิดชนิดอกิริยทิฏฐิเห็นว่าการทำดีทำชั่วของสัตว์ทั้งหลายจะทำเองก็ตามใช้ผู้อื่นทำก็ตาม ไม่ได้ชื่อว่าเป็นบาปเป็นบุญ การทำร้ายโดยตัดอวัยวะของผู้อื่นจะตัดเองหรือใช้ผู้อื่นตัดก็ตามก็ไม่ชื่อว่าเป็นบาปทำบาป การลงโทษผู้อื่นโดยเฆี่ยนตี หรือ นาบด้วยเหล็กเผาไฟ ทำด้วยตนเองหรือใช้ผู้อื่นทำ
ให้ผู้อื่นทำได้รับความ
เศร้าโศกเสียใจด้วยตนเองหรือ ใช้ให้ผู้อื่น ทำก็ตาม ทรมานให้ผู้อื่นได้รับความลำบาก ทำด้วยตนเองหรือ ใช้ผู้อื่นก็ตาม ทำให้ผู้อื่นกระวนกระวาย เดือดร้อนใจด้วยตนเองหรือใช้ผู้อื่นทำ ก็ตามฆ่าสัตว์ด้วยตนเองหรือใช้ผู้อื่นฆ่าก็ตามลักทรัพย์ผู้อื่นด้วยตนเองหรือใช้ผู้อื่นลักก็ตามตัดช่องย่องเบา แย่งชิงทรัพย์ของเขา คอยดักชิงทรัพย์เขาประพฤติผิดในกาเมในภรรยาผู้อื่น กล่าววาจาเท็จ เหล่านี้ชื่อว่าไม่เป็นบาป ก็มีคนคิดนะปัจจุบันนะความเห็นผิดชนิดนี้ชนิดกิริยาทิฏฐินี้ เป็นความเห็นที่ปฏิเสธกรรมอันเป็น ตัวเหตุฉะนั้นจึงเท่ากับว่าปฏิเสธผลของกรรมนั้นด้วย ดังในมีสามัญญผลสูตรแปลว่า เมื่อปฏิเสธการกระทำบาปบุญที่เป็นตัวเหตุแล้ว ก็เท่ากับ ปฏิเสธผลของการทำบาปบุญนั้นด้วย ในสามัญญผลสูตรได้แสดงนิยตมิจฉาทิฏฐิ3ประการของคณาจารย์ เดรัจฉีที่เป็นครูทั้ง6ว่า อชิตะเกสกัมพลมีความเห็นผิดชนิดที่เป็นนัตถิกทิฏฐิ มัคคะโคสารมีความเห็นผิดชนิดที่เป็นอเหตุกทิฏฐิ ปุรณกัสสปะมีความเห็นผิด ชนิดที่เป็นอกิริยทิฏฐิ นัตถิกมิจฉาทิฏฐินี้เป็นความเห็นผิดชนิดที่สามารถส่งผลให้เกิดในนิรยภูมิ อย่างแน่นอน แม้พระพุทธองค์ก็โปรดไม่สำเร็จ ต่อบวยอ่าน พยบวยอ่าน
บาปเยอะ
ทิฏฐิกับปัญญานี่แหละ
ชตนิยตธรรม ทิฏฐิกับปัญญา นี้มีสภาพที่ตรงกันข้ามเข้าร่วมกันไม่ได้ เหมือนความมืดกับความสว่าง หรือเหมือนคนสองคนที่หันหลังให้กัน แล้ววิ่งออกไปข้างหน้าต่างก็จะห่างไกลกันออกไปทุกที คือในด้านปัญญานั้น มีความเจริญขึ้นจนรู้แจ้งในอริยสัจสี่ โดยได้รับอุปการะจากศรัทธาวิริยะสติและสมาธิ ไม่มีสิ่งใดจะมาทำลายปัญญาของผู้นั้นได้เลย เขาย่อมมีความเลื่อมใสเป็นพิเศษในคุณพระรัตนตรัย เชื่อในกรรมและผลของกรรม เชื่อว่าตายแล้วจะต้องเกิดอีก ถ้ากิเลสของผู้นั้นยังหลงเหลืออยู่ นั่นคือปัญญาของผู้นั้นได้เข้าถึงความเป็น สัมมัตตนิยตะ คือปัญญานั้นมีสภาพ เป็นความดีและให้ผลที่แน่นอน ฉะนั้นผู้นั้นจึงชื่อว่าเป็นพระโสดาบันพ้นจากการต้องไปเกิดในอบายภูมิได้โดยแน่นอน ส่วนทางด้านทิฏฐินั้น เมื่อมีความเจริญขึ้น โดยได้รับอุปการะจากมิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวายามะ มิจฉาสมาธิ ย่อมยึดในความเห็นผิดของตนไว้อย่างแน่นหนา จนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดไม่ได้ เวลานั้นทิฏฐิของผู้นั้นก็เข้าถึงมิจฉัตตนิยตะ คือทิฏฐิที่มีสภาพเป็นความชั่วและให้ผลแน่นอน ฉะนั้นผู้มีความคิดเห็นผิดชนิดนี้ย่อมไม่มีความหวังสำเร็จมรรคผลเป็นพระอริยบุคคลได้ แต่กลับต้องไปเสวยทุกขเวทนาในอเวจีมหานรกเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วโดยแน่นอน องค์ประกอบของมิจฉาทิฏฐิมีสองประการคือ 1. อัตถวิปริตตา เนื้อความที่ได้ยึดไว้นั้นผิดจากความเป็นจริง ตถาภาวุ ปัฏฐานัง มีความเห็นว่าเป็นความจริง ครบองค์ประกอบทั้งสองนี้แล้ว ความเห็นผิดนั้นก็เป็นอันล่วงกรรมบถเป็นมโนทุจริต ดังวจนัตถะ แปลความว่า องค์แห่งมิจฉาทิฏฐิมีสอง คือเนื้อความที่ได้ยึดไว้นั้นผิดจากความเป็นจริงอย่างหนึ่ง มีความเห็นว่าเป็นจริงอย่างหนึ่ง ความเห็นผิดที่จะล่วงกรรมบถได้นั้น ต้องเป็นความเห็นผิดนิยตมิจฉาทิฏฐิสามประการนี้เท่านั้น มิจฉาทิฏฐิที่เป็นเหตุให้ทุจริต10 อย่างเกิดขึ้นได้ ธรรมดามิจฉาทิฏฐิบุคคลนั้นย่อมยึดมั่นในความเห็นผิด ไม่ละอายและหวาดกลัวต่อการทำทุจริตต่างๆ แต่ที่ไม่กล้าทำทุจริตลงไปนั้นเพราะเกรงอำนาจกฎหมายบ้านเมืองเท่านั้น ถึงแม้กระนั้นถ้ามีช่องทางหลบหลีกหรือได้โอกาสเมื่อใดก็ย่อมกล้าจะกระทำลงไปทันที แต่สำหรับทุจริตที่ไม่ผิดกฎหมายแล้วย่อมกระทำได้อย่างเต็มที่ไม่มีความเกรงกลัวแต่อย่างใด จึงประพฤติเป็นไปในทางทุจริตเป็นส่วนมาก มีกายทุจริตบ้าง วจีทุจริตบ้าง มโนทุจริตบ้าง จะมีการประกอบกุศลกรรมบ้างก็มักเกี่ยวกับการหาชื่อเสียงในทางสังคม และเกี่ยวกับประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ เช่นช่วยสร้างโรงเรียน สร้างถนนหนทาง สร้างโรงพยาบาล อันเป็นเพียงกุศลสามัญ เพราะมิได้เป็นไปด้วยอำนาจกัมมัสสกตายาน แต่เป็นไปด้วยอำนาจตัณหามานะทิฏฐิเท่านั้น แสดงมโนทุจริตเป็นเหตุให้เกิดทุจริตกรรมต่างๆ อภิชฌา ย่อมเป็นเหตุให้เกิดอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุณวาจา สัมปัปปลาปะ และมิจฉาทิฏฐิ พยาปาทะย่อมเป็นเหตุให้เกิดปาณาติบาต อทินนาทาน มุสาวาท ปิสุณวาจา ผรุสวาจา และสัมปัปปลาปะ มิจฉาทิฏฐิย่อมเป็นเหตุให้เกิดทุจริตทั้ง10ประการ
อภิชฌาพยาบาท
อภิชฌาพยาปาทะ และมิจฉาทิฏฐิทั้ง3ประการนี้ชื่อว่ามโนกรรม เว้นกายวิญญัติและวจีวิญญัติแล้ว ก็เกิดในมโนทวารเท่านั้น การงานที่เกิดทางใจได้ชื่อว่ามโนกรรม มีวจนะถะ แปลความว่ากรรมที่เกิดทางใจชื่อว่ามโนกรรม คำว่าทางใจที่เรียกมโนทวารนั้นมีความหมายหลายอย่างคือ 1 ในวิถีจิตต่างๆนั้นภวังคจิต ชื่อว่ามโนทวาร เพราะเป็นเหตุให้วิถีจิตเกิดขึ้น 2 ในจิตทั้งหมดนั้นจิตที่เกิดขึ้นก่อนๆทั้งหมดชื่อว่ามโนทวาร เพราะเป็นเหตุให้จิตหลังๆเกิดขึ้น 3 ในมโนกรรมนั้นกุศลชวนะและอกุศลชวนะชื่อว่ามโนทวาร เพราะชวนะจิตเหล่านั้น เป็นเหตุให้มโนกรรมสำเร็จลง ฎีกาจารย์ได้แสดงวจนะถะไว้แปลความว่าชวนะจิตนั้นเป็นเหตุแห่งการเกิดขึ้นของมโนกรรม ฉะนั้นจึงชื่อว่ามโนทวาร ฉะนั้นสำหรับในมโนทุจริตนี้ โลภชวนะและโทสะชวนะที่เกิดพร้อมด้วยอภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิชื่อว่ามโนทวาร ส่วนโมหชวนะ ไม่ชื่อว่าเป็น มโนทุจริตทางมโนทวาร เพราะไม่สามารถเป็นเหตุให้มโนทุจริตทั้งสามเกิดขึ้นได้ แสดงมโนกรรมสามอย่างบางขณะเป็นเพียงบริวารของกายกรรมและวจีกรรม ในมโนกรรมสามประการดังกล่าวบางขณะก็เป็นเพียงบริวารของเจตนากรรมอื่นมีวัฏฏะเจตนาและเสยยะเจตนาเป็นต้นเท่านั้น เช่นในขณะที่กำลังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อยู่นั้นก็มี อภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิเข้าประกอบด้วย แต่สำหรับมิจฉาทิฏฐินั้นอาจไม่ประกอบโดยแน่นอน เพราะถ้าขณะกำลังลักทรัพย์ของผู้อื่นอยู่นั้นมีความเห็นว่าการลักทรัพย์นี้ ไม่มีโทษ มิจฉาทิฏฐิก็ประกอบอยู่ด้วยกับโลภะอันเป็นตัวอภิชฌา แต่ถ้าขณะลักทรัพย์ ไม่มีความเห็นผิดประกอบอยู่ด้วย ขณะนั้นมิจฉาทิฏฐิก็ไม่ได้เข้าประกอบ ฉะนั้นในการลักทรัพย์เมื่อกระทำสำเร็จลงย่อมเป็นการก้าวล่วงกรรมบถแห่งอทินนาทาน ส่วนอภิชฌาและมิจฉาทิฏฐิ ไม่จัดว่าก้าวล่วงกรรมบถคงเป็นเพียง แต่ เป็นแต่เพียงบริวารของเสยยเจตนา คือเจตนาทุจริตที่คิดจะลักทรัพย์เท่านั้น ในขณะที่กำลังฆ่าสัตว์ก็เป็นทำนองเดียวกัน คือมีโทสะอันเป็นตัวพยาปาทะประกอบอยู่ด้วย ถ้าผู้นั้นมีความเห็นว่าฆ่าสัตว์ไม่มีโทษแล้ว มิจฉาทิฏฐิก็เข้าประกอบด้วย ในขณะนั้น ปาณาติบาตเท่านั้นย่อมก้าวล่วงกรรมบถ ส่วนพยาปาทะและมิจฉาทิฏฐิไม่จัดว่าก้าวล่วงกรรมบถ เพราะเป็น แต่เพียงบริวารของวัฏฏะเจตนา คือเจตนาทุจริตที่คิดฆ่าเท่านั้น
เราจะเห็นได้ว่า ตัวมิจฉาทิฏฐินี่เนี่ย มันสามารถไปประกอบกับ กรรมตัวอื่นๆได้ นะ ถ้าเราไปลักทรัพย์สมมตินะ บางนี่มาลักแว่นตาหลวงพ่อ ไอ้ทีนี้มันก็คิดว่าไม่มีบาปหรอกไอ้อย่างเงี้ยตัวที่คิดว่าไม่บาปเลยเป็น มิจฉาทิฏฐิ ไอ้ตัวลักน่ะเป็นอทินนาทาน ถ้ารู้ว่าลักน่ะเป็นบาปจึงกระมิดกระเมียนหาวางแผนดีรู้ว่าบาปอย่างเงี้ยไม่มีมิจฉาทิฏฐิเข้ามาร่วมด้วย เพราะมิจฉาทิฏฐิมันเป็นการปฏิเสธ ผลปฏิเสธการกระทำ ฆ่าสัตว์ก็เหมือนกัน ฆ่ามาเลยจะได้ไปเกิดใหม่ไปสวรรค์นู่นแน่อย่างเงี้ยมีมิจฉาทิฏฐิประกอบด้วย
กับผู้ชายยัง
ฆ่าสัตว์บูชายัญก็เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยเห็นไหม แต่ถ้าทุบหัวปลาแกงให้ลูกกินอย่างนี้นะไม่เป็นปาณาติบาตธรรมดาแต่ไม่มีมิจฉาทิฏฐิมาอันนี้ด้วย มิจฉาทิฏฐิท่านจะถือว่าเป็นอนันตริยกรรมด้วยเห็นไหม นิยตะมิจฉาทิฏฐิ ในอนันตริยกรรม อาคาตบอกว่าในนิยตะมิจฉาทิฏฐิยิ่งกว่าอนันตริยกรรมเคยได้ยินไหม
อะไรค่ะ
ยิ่งกว่านะมันหนักกว่า เพราะไอ อนันตริยกรรมต้อง5อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งไปสู่อบายแต่นิยตะมิจฉาทิฏฐิก็ไปเลยเพราะมีความ เห็นผิด ท่านจึงมีอยู่บางที่บอกว่า อะไร
เป็นตอของวัฏฏะ
เป็นตอของวัฏฏะก็พูด ถ้าใครไปเผยแผ่ยิ่งเสื่อมเลยนะพ่อ ไอ้ที่เหตุให้เจริญที่สี่เหตุให้เสื่อมสี่หรืออะไรหรือสามอ่ะ
การท
ธรรมวินัยย่อมเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองไปยิ่งไปเล่าไปบอกไปกล่าวไปเผยแผ่ไปเพราะมันจะนำแต่ความสุขผาสุขมาให้ บ้านไหนมีธรรมวินัยบ้านนั้นก็จะมีแต่ความเจริญ บ้านไหนมีธรรมะบ้านนั้นก็มีความเจริญมันจะเคารพกันใช่ไหม พ่อแม่ลูกจะเคารพกราบไหว้เชื่อฟังนับถือทำบุญสุนทานมีความรักมีความเมตตาไม่ส่อเสียดไม่คำหยาบไม่เพ้อเจ้อมีสุจริตมีการทำมาหากินมีโอ้เจริญแต่ถ้าบ้านไหนน่ะนะ ไม่มีธรรมวินัยนึกดูแล้วกันจิ๋วนะพ่อบ้านก็จะมีกิ๊กสองแม่บ้านก็จะมีกิ๊กสี่ลูกก็จะเล่นติดกาวเล่นสมเลเทเมามุไรเป็นไรเละเทะเลยบ้านนี้แสดงว่าไม่มีธรรมวินัยเสื่อมแน่นอนเลย พระอาทิตย์เหมือนกันเนี่ยถ้าวันไหนหมอกลงเยอะโอ้โหไม่สว่างรุ่งเรืองเห็นไหม ครึมๆไอ้นอนดีกว่ามั้งแดดก็ไม่ออก ซักผ้าก็ไม่รู้จะตากยังไง ทำอะไรก็ไม่ได้หรอกเพราะมันครึมๆอะไร เหมือนอะไรนอนเห็นไหมเสื่อม พระจันทร์ก็เหมือนกันวันเพ็ญลอยกระทงอับไม่เห็นพระจันทร์เลยมืดตื้อๆไม่ไปแล้วไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่งามไม่น่าดูเห็นไหม นี่สามอย่างนี้ท่านบอกว่าฝ่ายเสื่อมก็มีฝ่ายเจริญก็มี มิจฉาทิฏฐิอยู่ฝ่ายนี้แหละ ฝ่ายถ้าเปิดเผย ยิ่งเสื่อม ต้องปิด ไม่ควรเผยแผ่ไม่ควร ให้มันเจริญในจิตใจใคร เพราะเป็นบาปกับคนคนนั้น